ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วผมในสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน MacBook Air ผม A2337 นะครับผมเคสนี้ก็ลูกค้าผมมาในการตัวหน้าจอผมมีคราบน้ำนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว backlight นะผมก็จะมีเป็นแสงลอดด้วยนะผมเคสนี้ก็จะเจออยู่2อาการนะครับผมหลักๆนะ ก็จะเกิดจากในส่วนของตัวคราบน้ำผมมันไปทำปฏิกิริยาในส่วนของตัว backlight นะผมมันก็เลยทำให้เป็นมีแสงลอดด้วยนะครับผมก็อาการนี้ก็ผมได้ทำการเปลี่ยนทั้งแผ่นฟีล์มนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว backlight ไปนะผมตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้ปกติเลยนะครับ อ่ะก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนผมที่เจอปัญหานะไม่ว่าจะเป็นอาการ น้ำเข้าหน้าจอผมอยากจะเปลี่ยนแผ่นฟีล์มก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับหรืออาการแสงลอดผมแสงเป็น backlight นะผมเป็น2เป็นดวงๆนะครับก็สามารถส่งมาซ่อมได้เช่นกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมช่างหนึ่งนะขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ